แหม part สุดท้ายไวมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาเดินทางมาถึง Dandy World Halloween Event ตอนจบแล้วทุกคน ก็นี่ฮะ ตัวละครสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวคือ ตัวละครตัวนี้ฮะ ชื่อว่ากอร์ดี้ เรียกว่ามาไกลไป มาไวไปไวเหมือนกันนะเนี่ย ไป ในวันนี้ฮะจะเดี๋ยวมาดูstatus ของกอร์ดี้กันเลยทุกคน นี่ กอร์ดี้จะมี 2 หัวใจ และ skill check กับ Execution Speed อยู่ที่ 5 ดาว Stamina และ Stealth อยู่ที่ 1 ดาว แล้วก็ Movement Speed อยู่ที่ 4 ดาว ไอเนี่ยเหมาะกับเป็นตัวล่อและตัวปั่น เรียกว่า Mix and Match สาย Support ก็มี อันนี้ก็จะเป็น Ability Trick or Treat นั่นแหละ ก็ให้ boost 20%ใน 15 วิ มี cooldown อยู่ที่ 35 วินาที แล้วก็ Sugar Rush ก็ 20% Speed Boost ทุกคนในภายใน 5 วินาทีตอนลิฟต์เปิดและ Panic Mode เริ่ม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเป็นเล่นมาเล่นเป็นตัวนี้ทุกคนไป แล้วนี่มองอะไรอ่ะ I'm not a kid หืมหืม
<laughs> อืม
โอเค เดี๋ยวสงสัยมากไปกันดีกว่า โอ้โห
โอ้โหตีนี้เต็มอ่ะไม่พอไม่ต้องเข้ากลุ่มละตีนี้มันเต็ม
ตีเต็มครับรอบนี้ ตีเต็ม ตีเต็ม ไม่รู้ว่าเด็กว่า
ใครจะทางตี
normal run ก็พอ normal run ก็พอ พาไอเด็กตัวนี้ไปด้วย
งงทำไมเนี่ยทำไมตรงนี้กลุ่มนี้มีแต่เด็กเนี่ย
เด็กเยอะจัง มีแต่ที่เราใช้ skin นี่
แต่ไม่รวมทูโดนะ กอดดีอยู่สี่ตัว
มีนี่ Eclipse สองตัว
อุ้ย อย่ารอยืนไว้ตรงนี้ก่อนนะ กลุ่มนี้ไม่มีกอดดี้มีกอดดี้แค่สองตัว
ใช่ มีสองตัว เพราะว่าส่วนใหญ่เข้าไม่ทันเอง
ใช่ ยืนข้างๆกันแบบ ว้าย
โอ้มีโรเจอร์
นั่นไง
โอ้โห ไม่มีเครื่องไหนปั่นได้เลย
เนี่ยเจอเครื่องแล้ว
เอาเลยพี่ใช้พี่หมด อ้าว
ใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้วเหรอ
ไอคลิปมันจะแย่งปั่น
เอา
โรเจอร์มันอยู่แถวนั้น เอ้ยลืม trick or treat ให้
เข้าไป
โดนไหม
โดน
ได้
เฮ้อมาดิ มาดิ ไว้
แบบ ตอนนี้ก็ได้
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
skin นี้ก็ดี เฮ้ยอย่าแก้แค้นคนอื่นดิ
ไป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 เอ้า
วาย
ใครโดนอ่ะ
ทำไม บางคนเป็นคนชอบโทรกัน
ใช่พูดจริงพูดจริงพี่พูดจริง แหลก เหลือหนึ่งหัวใจแล้วเหรอโอ้โอ้ มีคนหนึ่งหัวใจต้องใช้ไอ้นี่หัวใจ เขาไปให้เลย
เช็ค โอ้ยกระจกแตกไวจัง
มานี่อ๋ออ๋อมานาหมดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตาสีฟ้าสวย
โอ้เอ้ย
โดน
เหลือใครวะเนี่ย นี่เลย
คือใครเนี่ยเป็นอีคลิปเหรอ
ใช่ มีโซเวสเตอร์ด้วยชั้นนี้
ไม่ใช่
ดูเลยฮะ
สเวสเตอร์
จัดการลูก
นี่ด้วย
จัดการลูกวิ่งก่อนเดี๋ยวพี่เอานี่ไปกรีฟมันก่อน
นี่ โดดถูกไปเลย
เฮ้ยโกงว่ะโกง
ไอ้โก เฮ้ยสเวสเตอร์มา
นี่เลยผมนี่แหละ วิธีง่ายๆก็คือต้องให้มันลอกคน โอ้ my god
โอ้ my god
speed boost
ได้ extraction speed
ไปพี่ขอปั่นตรงนี้
อ๋อ
อ้าว เอา
อีคลิปแกอีกแล้วเหรอ
พี่หนีละ ปึ๊บ
เฮ้ยเอาวุอยู่นี่แหละ
โอ้ปั่นไวมากถ้าพี่ใช้นี่ instruction เยอะ คล้ายกับ Wiimote เลย ดูดิดูนะพาวอ้าว โทษที แล้วเพื่อพาวซื้อแล้วพาวไม่ได้ซื้อ Band-Aid เหรอ
ซื้อไปแล้ว โอ้ยเอาวุอยู่นั่นแหละเจ้าอีควิปเนี่ย
แล้วพาวซื้อ Band-Aid ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อแล้ว เมื่อกี้เราก็รักษาแล้ว
ซื้อแต่พี่ไม่เห็นพารักษานะ
รักษาแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วซื้อ
โดนกี่ฮิตวะ
แล้วก็รักษาแค่เนี้ย ห่วย
เมื่อกี้ที่ผมหยุดไปเพราะว่าน้องผมเนี่ยรู้สึกว่าจะรบกวนผมมากสุดแล้วผมก็เลยขอคาบขอนี่ตัดคลิปจบไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเล่นใหม่กันดีกว่าตอนนี้เรามีฟักทองอยู่367ฟักทองงั้นผมจะซื้อสติกเกอร์อันใหม่แล้วกัน อันนี้เดี๋ยว thank you 2
จะอัดคลิปอยู่
ชื่ออะไรวะพันกระปิงออกเกมเข้าใหม่แป๊บ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
โอ้โห 8,000 เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวว่าจริงเหรอ
โอ้โห
เหลือสองตัวจะครบตัวละครแล้ว
ใช่
อีกเจ็ด
อีกห้า เหลือ skill ห้า skill ที่ต้องใช้จะได้ mastery ของมันแล้ว ฉันรอดอย่ามาใกล้ฉัน โอเคได้เลย
ต้องการห้าโอกาสไฟดับ
ปึ๊บ
ไม่สติ
เยี่ยมเลย เจอแล้วเครื่องหนึ่ง ไปปั่นปั่นปั่น หน้าโบเอานี้ไป Let me help โอเค มาชึบ
เรามีพลังวิเศษนะ
อะไร
เราได้
อ้อเหรอ
เป็นไง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
กัมโบ
กัมบอทำไมเยอะจังวะ
กัมโบสองอัน
You got this.
อ่ะ เอาไป ผมให้แถมฟรี
ไป
อยากให้ชั้นสามโอกาสไฟดับ
อย่าพูดแบบนั้นดิ
เรา mastery จะครบแล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่เหลือแค่ blackout
เอาโรเจอร์
โอ้
everyone elevator
เร็ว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 มานี่มานี่ ดูดิ จนเรามัน skill check
I'm going to rape you!
skill check สามมันก็เล็กและเล็ก เล็กมาก แต่ไม่เท่าของเรา
ชึบ กินทั้งสองอันนี้เลย เหลือค่าใช่ไหม
เราลำบากกับ กลมๆมาก
อืม
เพราะว่ามันเล็ก และ มัน small
โอเค everyone at elevator
เฮ้ยช่วยช่วยไปก่อนเลยไปก่อน
elevator อ้าวมีอ้าวโรเจอร์ปิงอีกแล้ว
ไปไม่ได้
อ้าว ตรงนู้นก่อนใกล้กับลิฟต์ ลิฟต์บอก
ไล่ไล่
ฟืบ ปั่นให้แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องใส่
เดี๋ยวก่อนนะ หาแป๊บนึงนู่นไงเจอละเครื่องหน้าลิฟต์ลิฟต์จริง เดี๋ยวปั่นให้
จริงนะน่าจะเป็นจิ้งจอก อันนี้คือจิ้งจอก ถ้าธรรมดา
โอเค everyone at elevator
แต่ว่ามันเหมือน
ทุกคนอยู่มาลิฟต์มาที่ลิฟต์เร็ว
โรเจอร์อยู่ไหน เฮ้ยโรเจอร์ นี่
อ้าวแล้วเอา
โอ้ย
มานี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไปล่ออย่าปั่น
มานี่เลยมานี่ เอาไปที่อื่นให้ ยังอีกยังอีกโอ้แบนเอด
เพราะว่าคุณเป็นเตอร์นะ
เอาไป
นี่ใช้ jumper cable ไปก่อนเลย
ชืบ
โอ้มันมีเครื่องนั้นอยู่
ไอ้คอด
ก็ช่วย
เรียบร้อยตาย
เรียบ โอ้ยแล้ว เครื่องหนึ่งอยู่ ไปรอไปรอ เราไป
เย้ย
มาจัดการให้ มานี่เลย มานี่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 มาทั้งตัวเลย
ไปละ
เดินปั่นเลย
โอเค มา everyone at the elevator เลย
ให้เราคุณกัน
โอเค
มาคือ
เออ จำโดน แอบอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่นี่เอง แอบอยู่ข้างหลังนี่นี่เองปะโท ปั่นให้พี่หน่อย
ปั่นแล้ว เมื่อไหร่จะ
ยังห้าม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เรียบร้อยอ้าว
อ้าว
นั่นไงมาแล้วหนีเลยดีกว่า เรียบร้อย